สวัสดีครับพบกับเชฟหนุ่มภูธรครับวันนี้เชฟหนุ่มจะพาทำเมนูง่ายๆปลาจาระเม็ดทอดน้ำปลากินเดี๋ยวจะทอดแล้วก็จะไปทาน กับตำป่าของเชฟหนุ่มซื้อมาวันนี้ตำป่าไม่ได้ตำเองมาดูวิธีการทำครับก็เอาน้ำปลาครับใส่ลงไปเลย สองฝั่งเลยครับ ไม่ต้องกลัวเค็มครับไม่เค็มแน่นอน ทอดน้ำปลาแล้วก็นี่ครับสูตรเชฟหนุ่ม พริกไทยโรยลงไปหน่อยนึง เพื่อความหอม แล้วก็นี่ครับผงนัวนิดนึงโรยๆไป แค่นี้ครับทอดน้ำปลาเมนูง่ายๆ โอเคครับเดี๋ยวเราไปตั้งกระทะทอดเลย ปลาจาระเม็ดทอดน้ำปลา ทานกับส้มตำแซ่บๆครับผมตั้งน้ำมันให้เดือดได้ที่แล้วเราก็จะเอาปลาลงไปทอดนะครับ ไฟแรงก่อนแล้วค่อยเบาลงพอใส่ปลาแล้วค่อยเบาแก๊สลงครับ เนี่ยครับ รับรองอร่อยน่าทานแน่นอน แล้วเราก็เบาไฟลงครับ เบามาเป็นไฟกลางนะครับ ปลาจาระเม็ดทอดน้ำปลา โอเคครับเดี๋ยวเชฟหนุ่มขอ ทอดปลาสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะน่าทานขนาดไหน ครับผมเหลืองได้ที่เดี๋ยวเชฟหนุ่มจะมาพลิกด้านกลับด้านนะครับ เดี๋ยวเอาใส่น้ำ ต้องเอาช่วยกัน นี่ครับไม่ติดกระทะด้วย จะต้องไฟเบาๆ รับรองเหลืองน่าทาน ไม่ต้องให้กรอบมากครับเนื้อมันจะอร่อยมันจะนุ่ม ปลาจาระเม็ด โอเคครับเดี๋ยวเชฟหนุ่มจะทอดแป๊บนึง เชฟหนุ่มจะพอแล้วน่าจะได้ที่แล้วปิดแก๊สเลยครับ แล้วก็จะพักให้สะเด็ดน้ำมัน เชฟหนุ่มไม่เอากรอบมากเอาแค่เหลืองๆน่าทานมากเลยครับ ปลาจาระเม็ดทอดน้ำปลา โอเคครับเดี๋ยวเราไปตักใส่จานทานกันเลยครับ นี่ครับเหลืองน่าทานมาก ปลาจาระเม็ดทอดน้ำปลากับส้มตำของเชฟหนุ่มภูธรเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปนั่งทานข้าวกันเลยครับแซ่บๆนำกันครับมาครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการครับมาทานข้าวกับเชฟหนุ่มภูธรกันนะครับ ตำป่ากับปลาจาระเม็ดทอดน้ำปลาแซ่บๆตำป่านี่ซื้อเอาวันนี้ ปลาจาระเม็ดเนื้อนุ่มๆเลยเชฟหนุ่มทอดชอบนุ่มๆ โอ้อร่อยครับ เนื้อนุ่มๆเลย ตัว49 บาท จาระเม็ดทะเล อร่อยมาก เริ่มกลับมาทำคลิปอาหารเหมือนเดิมแล้ว ว่างแล้วช่วงนี้ ช่วงยุ่งๆกลับบ้านก็ไม่ค่อยจะทำคลิป อร่อยมาก <coughs> เนื้อนุ่มมากเลยครับ แซ่บหลาย มาเด้อมาเด้อทุกคน ปลาจาระเม็ดมันไม่ค่อยมีก้าง ถ้าเราทอดกรอบตรงนี้กินได้หมดเลย อร่อย อร่อยมาก จาระเม็ดเนื้อหวานๆเลย ตอนแรกว่าจะทำนึ่งซีอิ๊ว กลัวไม่ทันงาน แซ่บมาก แซ่บหลายพี่น้องเลย แบบ กินกันสองมื้อเลย แซ่บแซ่บแซ่บ เข้ากันเลยกินกับส้มตำตำป่า โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ กับปลาจาระเม็ดทอด ทอดง่ายๆ สไตล์เชฟหนุ่มไม่ติดกระทะด้วย น้ำมันร้อนๆแล้วเราก็ เบาไฟ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ